เจ็ดเจ็ดพัน
ไม่ดู
อ่ายกอยู่แล้วนะ
ขลังไหมของจะขลังไม่ดูมาโอ้ยมัน ไม่น่าจะครบกี่ยกกี่ยก
ห้าห้า
อ่าให้มันชัดเจน
เพราะว่าพี่น้องโซนศรีสะเกษนี่มีแต่ห้า
ครับผม
แต่ถ้าอุบลบ่จับสามมัดพี่น้อง
ถึง ถึงไม่ถึง อีกเรื่องครับ
เออ
โอ้ย โอ้ยคู่นี้ไม่น่าจะครบห้ายก
เอาเลยครับรีบเผด็จศึกเลยครับ
ครับพวกเราจะได้กลับใช่ไหม มา
เออเพราะยังเหลืออีกเยอะยังเหลืออีกเยอะ
ขอเวลานอกได้นะขอเวลานอกได้นะขอเวลานอกตรวจนิดนึงครับ เออถ้าถ้าเจ็บขอเวลานอกได้ครับตามกฎหมายมวยนะ เจ็บไม่เจ็บดูนะยินรุนพินิจครับ
อืม
ดูดุลพินิจของกรรมการนะดูนะ ต่อเนื่องได้ก็คือต่อครับมา อ่ะเตะสูงสูงหน่อยเตือนได้ครับเตือนได้ครับสูงสูงหน่อย อย่าไปโดนเขตป่าสงวน ถ้าไม่มีตรงนี้ผมหนีไปบวชนานนะครับ ดูนะดูดูในครับจับ จับตีอย่ายุบอย่ายุบอ่ะโดนคืนเอาต้องขอโทษทีครับเอา เอา เตือนนะครับเออกรรมการก็โดนแล้วเอาเร็ว อย่ายุบมา มาคืน ดูในครับดูกันจับตีสูงสูงลูกเออ ตีสูงสูงตีสูงสูง ตีสูงสูงเร็วเร็ว นิ้วเทวดาเริ่มออกอาวุธ สูงสูงครับสูงสูงลูกมาอย่างนี้ มาอย่างนี้มาคืนอ่าดูตีสูงสูงอย่างนี้ไม่โดนดูนะครับเราดูด้วยกันดูตีตีอย่างนี้ มาคู่นี้กันศอกตีศอก ศอกตีอย่างนี้ขวางหน้าด้วย ขวางหน้าด้วยเอาเร็วตีอย่างนี้ยุบไหมยุบไหมโอ้โหมันพยาค่ะ ขวามาอย่ายุบอย่ายุบ โอ้โดนตีคืนเร็วไอ้อย่างนี้อย่างนี้ก็เรียกสนุก
ยกที่หนึ่งยกที่หนึ่ง
โอ้โหมันพยาค่ะ
เจ็ดพัน
ไอ้ศอก
สั่งฟ้าแดงเขียวมรกตน้ำเงิน
ดูนะหัวใจใครคนใจใหญ่กว่าตับไม่ดู ขวามายกบังอยู่ ซ้ายคืนไม่บัง ดูดูดู อยู่เวืดกระโดดมาแดงเอ้าแทงดูไป ตี ยกกรรมการเบรกเกม คู่นี้มันจริงๆคนภาคได้อารมณ์ด้วย หมดยกหมดยก พี่น้องครับ
คู่ต่อไปคู่ต่อไปก็จะเรียนเชิญเสียเจ้นขุกขันนะครับ เสียหนุ่มพริกสด แล้วก็อู่ช่างเอียดการช่างนะครับร้านพอพิมพ์ นี่รับพิมพ์ป้ายโฆษณาทุกชนิดครับ วันนี้ กฐินสามัคคีของดรอภิชานะครับถือว่าเป็นผลงานของ ร้านพอพิมพ์นะครับคุณจอย อ่านี่ตัวหนังสือชัดเจนภาพสวยสดใสครับขอบคุณร้านพอพิมพ์ครับ
ครับ
เรียกเป็นครั้งที่สองท่านทนายธนดินบอกว่าต้องขึ้นนะ เออนี่ย้ำอีกรอบนึงครับเสียเจ้นขุกขันร้านพอพิมพ์เสียหนุ่มพริกสดอู่ช่างเอียด นี่การช่างครับ
พี่เลี้ยงรองครับ ยกที่สองครับ ฝากความคิดถึงพลเปลด้วยนะครับ พลเปลเตรียมหามแพทย์สนามเตรียมพร้อมมีสิทธิ์ของอายะก่อนกำหนดนะครับเตรียมไปด้วยนะ
ชมเลยครับคู่นี้เจ็ดพันคู่ต่อไปก็ลงตัวกันแล้วนะ
ครับผม
คู่ต่อไปนี่ธนากรกับ เพชรสยามนี่หมื่นสองหลังจากนั้นยอดยาหยียอดพิมพ์เพชรนี่ก็หมื่นแปดโอ้
แม่มีเดิมพันทุกคู่
ครับ
ยกที่สองดูครับอย่ากระพริบตานะ
ไม่มีใครอยากชกสามยกครับมีแต่อยากชกห้ายกครับ
ขยับ มาสับสับอย่างนี้ดี ตีดูไหนครับดูตีอย่างนี้ตีสูงสูงลูกสูงสูงเออ มาหัวใจครับเร็วมาโยนเข่าเร็ว ขวางหน้าตีด้วยตี ดูครับขวางหน้าตัดหน้าแล้วก็ดูครับดูเที่ยวตีเข่าแล้วตีศอกตีอย่ายุบดูขวางครับตีอีกแล้ว แม่มีความสุขพยาค่ะ ดูขวาสับไม่ลงดู เจ็บไหมดู เร็ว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  ไม่ ไม่เป็นไรครับลุกขึ้นมาครับ ไม่ได้โดนจุดสำคัญดู อย่าใช้อีกแล้วขาคืน ขาคืนดูไหนตี ได้เกาะเชือกดีมากกรรมการดีมาก สุดยอดชื่นชม ขวามาขวาคืน ดูต่อยมัดไม่ไม่เป็นไรสบายมากเพื่อนมาคืนเร็วฟันศอกเร็ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ้าซ้ายมา ขวาคืนศอกชกศอก ศอกคืนตี ตี โอ้ยอย่ายุบอย่ายุบเด้งตีอ้าวอย่ายุบยุบยุบละเริ่มยุบละเร็ว แม่มีความสุขจริงๆเริ่มหายใจแล้วครับ ดูสีข้างมืดว่ามืดว่าเหมือนปลากระพงขาดน้ำดูตีคืนเอาดิยกไปเร็วเอาโดนมา ไม่เถียงเถียงคืนเร็ว ตีโอ้ยตีคืนเร็วตีตี โอ้โหมันจริงๆครับคู่นี้ หมดยกไม่ปรบมือนี่โกรธกันแน่โอ้ไม่โดนครับไม่โดน ยกนี้ไม่โดนเห็นอยู่ เร็วเร็วอย่าบดใครบดก่อนกันเร็ว เร็วใครบดก่อนกันเร็วขวามาอีกขวาเกิน โดนแม่คู่นี้ใครประกบ โอ๊ตจะไหมโอ๊ตกฤษณาประกบจำได้ดีมากครับดูในตีตี
โอ๊ตโอ๊ต
อ๋อ แม่คู่นี้ได้เสียแน่นอนแล้วครับไม่มีใครกล้าต่อครับกลัวไปกลัวไปไม่ลามาไม่ไหว ขยับล็อกหนึ่งเริ่มหมดยกหมดยก พี่น้องครับ
โอ้
แต่เห็นว่ามวยคู่นี้ชกกันสนุกขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจหน่อยเร็ว
โอ้โหสุดยอดอ่ะพี่พี่จ่าสวัสดีครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ ค่ายมวยครับนี่เชิญนำนักมวยไปเปรียบวันที่สิบพฤศจิกายน
ที่ไหนอย่างไร
เพื่อที่จะไปชกในวันที่สิบแปดธันวาคมแล้วก็วันที่สิบเก้ามกราคมเปรียบครั้งเดียวชกสองนัดครับที่อำเภอยางชุมน้อยครับ นัดแรกเปิดค่ายมวยสอนธนาสิทธิ์ครับวันที่สิบแปดธันวาแล้วก็สิบเก้ามกราคมงานหอมแดงอำเภอยางชุมน้อยครับเอาวันที่สิบพฤศจิกายนนะครับนำนักมวยไปเปรียบที่ ค่ายมวยสอนธนาสิน หลังธนาคารธกสยางชุมน้อยครับ
ยก ต่อไปจะเป็นยกที่สาม ถามว่าใครหมดก่อนกัน เข้าตัวผิดหมดตามไปด้วยแน่นอนครับ
ไก่ชนมาแล้วสามพันไก่ชนมาแล้วสามพันทีมงานไกลทองก็ติดต่อนะคะ คู่นี้เป็นหน้าที่ของลำดับที่สิบหกสั่งฟ้าลูกสร้างว่าแดงน้ำเงินก็เขียวมรกตเซียนสีบ้านพอกนะคะ
ผมถือว่าประกบ
ยกต่อไปยกที่สามไปกับเจ็ดพัน
ประกบ ประกอบมวยคู่นี้ถูกคู่จริงๆครับ ดูนะ
เชิญว่ากันต่อเลยครับ
มา มียกไหม เริ่มเริ่มอ่อนนิดนิดผ่อนหน่อยครับ อยู่ที่หัวใจใครใหญ่กว่าตับไม่ถึงครับอย่าวืด ดูอย่างนี้ดูอย่างนี้ดูดูดู ตึงอย่างนี้ หัวใจเขาดีดอกดูไหนครับตีอาโดนไม่เป็นไร สบายมากหัวใจแม่มีการหลอกให้ลง อ่าดูครับขยับหลอกให้ลงดูครับขยับหลอกอีกแล้ว อย่าวืดอย่าวืดให้มั่นคงดู เอาเอาพี่เลี้ยงบอกแล้วเร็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 วเอามา อ่าเอาเอาพีทเอาเอามาเอาเสียงครับโอ้ยมันลื่นมันลื่นไม่ว่ากันนะ อ่าหัวใจพอกันครับใจด้านพอกันคู่นี้ อ่า กรรมการสุดยอดเร่งเกมดีด้วย ออกคำสั่งตลอด โอ้โหมาก่อนเร็วเร็วเร็วโอ้โหเร็วเร็วตับตับไอ้สองไอ้โต้ด้วยมีโต้ด้วยเอาตีไอ้เอาละกระตุกด้วยกระตุกด้วยตีไอ้โอ้โหคู่นี้โอ้โหโต้เร็วเร็วเร็วอย่ายุบเร็วเร็วเร็วไอ้เร็ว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 เชือกเชือกเชือกอ่า หัวใจดีจริงๆครับ เอาละเชียนไม่กล้าเล่นแล้วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว อยู่ที่หัวใจนะครับคู่นี้ หัวใจใคร ใหญ่กว่ากันดูแล้วเบาลงแล้วเร็วเร็ว เอาเอาถึงถึงลึกๆเอาเฮ้ยดู มีหมัดกลับหลังด้วย ตัว เอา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 ทีเร็วเร็วเร็ว อ่าใครยุบใครยุบใครบดไอ้
ยกที่สามครับ สั่งฟ้าแดงเขียวมรกตน้ำเงิน เจ็ดพันนะเจ็ดพันนะไปกับทุนการศึกษา
ยกสามเองครับเร็วเร็ว คู่นี้กลายเป็นเรื่องปั้นไปเลยอ้าวมีเถียงแล้วเร็ว มามีเถียงกันแล้วเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วอยู่ที่ว่าใครยุบไม่ยุบ หัวใจ อ่าสูงสูงด้วยดีมากเตือนด้วย หมดยกที่สาม ผมชอบกรรมการทันเกมดีนะฮะ ไม่ทราบว่ากรรมการมีเมียหรือยังนะ ผมมีลูกสาวอยู่สองคนครับเป็นจะน่าเสียใจครับมันมีผัวหมดแล้วครับ
เจ็ด ธนากร ยังมีเพิ่มเติมนะคะตอนนี้ หกพันแปดเพชรสยามมีหกพัน สนใจเพิ่มเติมเพชรสยามก็ติดต่อนะอีกแปดร้อย
ยกต่อไปยกที่สี่พี่เลี้ยงต่างฝ่ายต่างสอนนักมวยตัวเองนะครับ นักมวยหูก็ได้ยินตาก็มองเห็นแต่ว่าขาจะยกขึ้นหรือเปล่าติดตามครับ พี่เลี้ยงลงครับ ยก ที่สี่ยกต่อไปครับ คู่นี้ยังไม่ออกหัวออกก้อย นะ ไม่รู้ใครยุบก่อนกันนะ ขอเสียงเชียร์น้ำเงินดังๆหน่อยเร็ว ขอเสียงเชียร์แดงดังๆหน่อยเร็ว เอ้ยยอมขึ้นจริงๆมวยคู่นี้ ยกที่สี่ครับ ดูครับดู ตี คู่นี้ยังไม่รู้จะออกยังไงครับ เซียนไม่กล้าชี้ขาดดูเอาขยับหลอกหลอกไม่หลงเอาดูโดนก่อน โดนก่อนเร็วเร็วหัวใจครับหัวใจหัวใจเร็วเร็วเร็วโอ้โห โอ้โห ตีตีครับตีตีตีอย่างนี้ตีอย่างนี้ ตีแล้วแล้วเออลงเร็ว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  เออผมภาคผมก็มันไปด้วย เอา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  โตเร็วโตเร็วเร็วโต โอ้โห ตีนขวาเร็วเร็วเร็วโตเอายุบไปเร็วเร็วเอาเร็ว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 โอ้ย ลุกไปลุกอ่าไม่ลุกนับเลย ตอนนี้ชัดเจนครับตอนนี้ อ่าไม่ลุกนับทันทีดีมาก ต่อเนื่องครับต่อเนื่อง อ่าลุกไหมมีคืนไหม
เอาคุณหมอตองคุณหมอตอง
อ่า เรียบร้อยครับ แพทย์สนามงานเข้าครับเชิญครับ แพทย์สนามงานเข้าจ่ายตังครับตอนนี้จ่ายแล้ว หัวใจครับอยู่ได้เพราะหัวใจแท้ๆครับสุดยอดครับ นี่น่าละอาจารย์ขลังจริงๆแดง ยกมือหน่อย